เห็นไหม <laughs> กลับมาเป็น10,000แล้วเห็นไหม ฮะ เห็นไหม อ๋อ เสกเงินไปเลยทีเดียวเชียว บวกเวลาไป1ชั่วโมงนะครับ ก็ control เอาแล้วก็2 control damage เลข2เหรอ <laughs> พอเดี๋ยวเกมล่ม <laughs> F6 เพื่อบินแล้วค่อยเดินนะ ทีนี้ก็จะไม่ติดละ นี่ เวลาจะกดเลิกใช้ก็กด F5 อีกทีหนึ่งครับ Ctrl F5 โอเค เนื่องจากมีคนถามกันเข้ามาหลายคนนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำ Wemod นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นนะฮะ มันคือเมนูสูตรโกงนั่นแหละ เอาง่ายๆ เคยสอนลงไปแล้วสำหรับเกม Red Dead นะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้ทุกเกมนั่นแหละ ผมก็เข้าใจแหละว่าช่องผมว่ามันเป็นช่องเล็กๆเนาะ คนดูไม่มาก แล้วก็อาจจะกระจายข่าวไม่ทั่วถึง อาจจะต้องมาทำเพิ่มเป็นเกมนี้เกมนี้เกมนี้ เพราะว่าคนเขาก็ถามเกมนี้เกมนี้เกมนี้อะไรอย่างเงี้ย ถามในคลิปนั้นๆน่ะ ก็เลยจะมาแนะนำ Wemod อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะมันใช้ได้ทุกเกม นะ ไม่เว้นแม้แต่เกมที่ออกใหม่นะครับ เพราะเขาก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะ มาเข้าเรื่องราวนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโหลดตรงนี้เลยครับ นี่ก็ช่างมัน กดเซฟไปเลย ลบไป มาที่หน้าที่เราโหลดนะครับ คลิกเข้าไปเลย install ครับ แค่นี้เอง มันเป็นแอปที่แบบใช้ง่ายมากครับ โหลด install เปิด แค่นั้นเองครับ อาจจะต้องมีล็อกอินเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมล็อกอินไปแล้วมันก็เลยกดเข้ามาเลยได้นะ มันให้ยืนยันอีเมลด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ยืนยันนะขี้เกียจ ยืนยันไม่ยืนยันมันก็ไม่ต่างกันหรอก เข้ามาในหน้านี้นะครับ มันก็จะมีหน้า home นะ ก็เป็นหน้าแนะนำว่ามีเกมอะไรบ้างที่รองรับนะครับ My Game ก็คือเกมที่เราเคยเล่นนะครับ 3D Mark มันทำอะไรได้ ไม่มี อ๋อ โอเค 3D Mark ไม่มีอะไร <laughs> โอเค อันนี้ก็คือตัวเกมที่ไม่รองรับนะครับ ที่เรามีอยู่ในเครื่อง Explore นี่น่าจะเป็น หน้าร้านแนะนำหรือเปล่า Creator อันนี้คือกำลังสร้างนะครับ คลิกเข้าไป ถ้ามันยังไม่อัปเดตก็ รอไม่ไหวเหรอ บูทดิ <laughs> อันนี้น่าจะเสียตังค์นะ คลิกเข้าไปก็คือแบบกระตุ้นให้คนทำก็ทำก่อน อะไรทำนองนั้น คิดว่านะ เนี่ยดูคุณผู้ชมดูมันมีหลายเกมนะดูดิ เล่นกันเพลินอะ The Witcher ก็มีนะครับ The Witcher มีอะไรบ้างเนี่ยดูสิ เลือดไม่จำกัด Stamina ไม่จำกัด ไม่ติดพิษ อันนี้อะดรีนาลีนไม่จำกัด อันนี้เขาเรียกอะไรนะ กั้นหายใจอ่ะ น่าจะสำหรับว่ายน้ำนะ แล้วก็ Unlimited Money นะครับ ก็คือเสกเงินได้นั่นแหละ ครับง่ายๆ เซตเงินได้อะไรพวกนี้นะครับ โอเคสำหรับที่ คนเขาขอมามีกันอยู่ 2 คนนะครับ ก็คือเกม Elden Ring กับ Dark Souls เดี๋ยวผมขอดู Dark Souls ก่อนนะ Elden Ring ใช้ให้เห็นแล้ว แต่ Dark Souls ยังไม่เคยใช้ มันเขียนว่าไงวะ DARK เหรอ Dark Souls นี่มีนะครับ สำหรับคนที่ขอมานะไอโซ999เนี่ย ไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วผมจะไปหาเจอไหมเกมมันนานแล้วแล้ว mod มันก็เยอะมากแล้วจนบัดนี้มันก็ยังมีคนทำ mod มาอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้จะไปหา mod ให้ที่ไหนนะ ก็เลยแนะนำเป็น Wemod แล้วกันเนาะ เนี่ย Wemod มันมี เลือดไม่จำกัด Stamina ไม่จำกัด ใช้ FP ไม่จำกัด ไม่เลือดออก วิ่งเร็ว Unlimited Buff ที่สำคัญปรับค่า status ได้ด้วย ให้เป็นแบบ 9999 ให้หมดเลยก็ได้นะฮะ set soul ได้นะครับ อยากได้ soul 999 ใช่ไหม คลิกเลยครับ กดเลยครับ F9 เนี่ยครับ ที่มันตั้งอยู่เนี่ย มันเป็นล้านยังได้เลยเนี่ย drop ของ rare เท่านั้นได้หมดครับ อัปเดตล่าสุดเป็นปี 2023 ด้วยเขายังไม่ทิ้ง mod เลยนะเนี่ย ดูดิเขายังไม่ทิ้งเลยเนี่ยเกมเนี่ย แง่เราคนมาเล่นเยอะเนาะ ต่อมาครับ Elden Ring ผมจะแนะนำเป็น Elden Ring แล้วกัน เพราะว่าผมมีเกมอยู่นะครับ Dark Souls ก็มีแต่ขี้เกียจโหลด มา วิธีใช้นะครับก็แค่กด play ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าเกมเลย มันก็จะมี เอ้า Elden Ring มีแค่ใน Steam เหรอ ไม่มีในEpic หรืออะไรอย่างงี้เหรอ บางเกมถ้ามันมีใน Epic มันก็จะขึ้นใน Epic นะครับ อย่างเช่นRed Dead เนี่ย มันก็จะมี Epic มี Rockstar นะครับ ว่าเราอยากจะเปิดจากตรงไหน เนี่ยมันก็จะเห็นไหมเราไม่ได้ install ไว้ ผม install ไว้แค่ใน Steam เห็นไหมมันก็จะขึ้น play ให้ Rockstar อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ สามารถกดได้เลยนะครับ กลับมาที่ Elden Ring ฮะ มีอะไรที่ต้องแนะนำไหมมี Pro นะ Remote Pro มีการสมัครสมาชิกนะฮะสมัครสมาชิกก็ ฟรีก่อน 3 วัน แล้วก็เป็น 5 เหรียญต่อเดือนนะครับ ประมาณ 200 มั้ง เดือนแรกนะครับก็น่าจะเป็น 200 บาท เดือนต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น 7 เหรียญประมาณ 280 ประมาณ 300 อ่ะ ฟีเจอร์ที่เขาให้มาก็จะเป็นปรับตั้งได้นะครับ ปกติมันปรับตั้งไม่ได้ แล้วก็ Mobile App นะครับ ก็คือโหลดจากในโทรศัพท์แล้วกดเปิดได้ แล้วก็ In Game Overlay นะครับ ก็จะเป็นขึ้นหน้าต่างให้ เหมือนตอนเราใช้ Discord อ่ะที่มันขึ้นเป็นมุมบนขวามือจางๆอ่ะแต่ลงมานั้นเลย อันนี้ก็เหมือนกันขึ้นเป็นจางๆให้เราปรับ น่าจะใช่นะ ผมไม่เคยใช้ด้วยสิ ไม่เคยสมัคร เพราะฟรีมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยไม่สมัคร ไออันเนี้ย In App Control เนี่ย ปกติแล้วมันจะกดเปิดตรงนี้ไม่ได้นะ หรือกดปรับเซตตรงนี้กดลากไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแบบต้องกดปุ่มคีย์ลัดพวกนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ค่อยๆกดไปทีละอันทีละอันทีละอันอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันของ Pro นะครับ อยากใช้ฟังก์ชันตรงนี้ก็เสียตังค์เอา แต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะ ก็กดค้างมันก็รืดขึ้นมาอยู่ดี <laughs> อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ mod นะครับสำหรับคนที่ใช้ mod ต้องใช้วิธีนี้นะ คลิกเข้ามาที่ Mod Engineer ครับ กดเข้าเกมครับ โอเค หลังจากเข้าเกมนะครับ เราก็คลิกมาที่ Wemod ครับ แล้วก็ Play มันก็จะโหลด mod ให้ละ ปล่อยมาโหลดเลยฮะ เดี๋ยวก็โหลดเสร็จแป๊บเดียวแป๊บเดียว เวลาโหลดเสร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะไอ้ฟังก์ชันตรงนี้เป็นฟังก์ชัน Pro เห็นไหมมันขึ้นบอกเลย กดคลิก เห็นไหมคลิกไม่ได้ครับ ว่าแต่อะไรเนี่ย อะไรมึง มึงจะเอาใช่ไหมกูจะเอาใช่ไหม เฮ้ย คนกำลังพูด เห็นไหม กดปุ๊บ ไม่ได้ เห็นไหมมันจะขึ้นโปร กดยังไงก็ไม่ติดนะ ปรับตรงนี้ก็ไม่ได้ ปรับไม่ได้เลยเห็นปะมันจะขึ้นให้สมัครอย่างเดียว ก็ไม่จำเป็นครับ เรากดตรงนี้ก็ได้ที่มันเป็นคีย์ลัดตรงนี้ เราจะปรับเป็นอะไรก็อะไรก็ได้นะฮะ แต่ผมปรับเหมือนเดิมไปดีแล้ว1 2 3 4 เห็นไหม drop rate drop 100% จะไล่อธิบายไปทีละอันนะครับสำหรับ Elden Ring นะ Icon Hit นะครับที่ผมชอบใช้ประจำเวลาอัดคลิปนะครับ อัด intro ก็คือจะไม่โดนโจมตีใดๆเลย จะเหมือนไม่มีตัวตนว่างั้นเถอะ อันนี้อมตะ mana ไม่ลด stamina ไม่ลด zero weight ก็คือไม่มีน้ำหนักเลย ถือของหนักใส่ของหนัก ถือดาบ 7-8 อันได้หมด drop 100% drop 100% เป็นยังไง drop 100% นะ มันก็จะขึ้น drop 100% แล้วเวลาเก็บก็เก็บ 100% ด้วยดูนะ เห็นไหม ดูขึ้นทุกอย่างเลยที่มันจะสุ่มนะครับ ถ้าเราปิดมันก็จะเก็บของแบบสุ่มมา อย่างเช่นแบบ มีชุดบ้าง มีดาบบ้างอะไรก็แล้วแต่มันก็สุ่ม แต่นี่ drop 100% ก็ 100% นะ Stealth Mode ก็น่าจะเหมือน Wind Walk มั้ง คือมันจะไม่เห็นเราอะ การป้องกันหลายชั้นเหรอเลยวะ กดเลข8เหรอ เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าลากก็ลากแป๊บเดียวใช่ไหม แต่คือกดค้างก็ได้ป่าวะ เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะ ก็ตันแล้วเนี่ย อันนี้ภูมิต้านทานนะครับ <coughs> ไอ immune อะไรเนี่ย มันแปลว่าภูมิต้านทาน ผมอ่านไม่ออกหรอก แต่ผมจำได้ว่ามันแปลว่าภูมิต้านทาน ก็คือ status ทุกอย่างจะต้านทานทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะติดพิษติดอะไรมันจะไม่ติดนะฮะ อันนี้ก็ edit rune ก็คือ set rune ได้นะ ตอนนี้ rune ผมเท่าไหร่ rune ตอนนี้ผมอยู่ที่1 ล้านนะครับ ไป9เห็นไหม <laughs> กลับมาเป็น10,000แล้วเห็นไหม นะ เห็นไหม ก็ เสกเงินไปเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็คือตายแล้วไม่เสีย rune นะครับ อันนี้ก็ ปรับ rune ที่ได้เหรอ น่าจะใช่แบบ rune แบบหลังจากฆ่ามอนไปอ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พวกนี้ไม่ได้ใช้หรอก ยังไงเราก็เสก rune ได้อยู่แล้ว Unlimit item ครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เวลาเราใช้ของอะไรก็จะไม่ลด item เวลาเราตีบวกอะไรก็จะไม่หาย ดีจะตาย อันนี้เซตค่านะครับ เซตทั้งหมดเลย สังเกตได้จาก status ของผม นี่ผมเซตไว้ 9999999 <laughs> ที่เหลือไม่จำเป็นก็เลยไม่ได้ตั้งอะไรนะ ต่อไป Super Damage นะครับ One Hit Kill ตามชื่อเลย ตีมอนทีเดียวตายเลย ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือหาเหวอะไรก็ตาม Damage Multiply ก็น่าจะเป็น damage ที่ได้รับเหรอ หรือตีเขาวะ ไม่แน่ใจ ไม่ได้ใช้หรอกมี one hit อยู่แล้ว Freeze เวลานะครับ หยุดเวลาไว้ไม่ให้เวลาเปลี่ยน บวกเวลาไป 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ control เอาแล้วก็2 control damage เลข2เหรอ <laughs> พอพอพอเดี๋ยวเกมล่ม <laughs> ต่อมาครับ game speed ก็วิ่งเร็วอ่ะ เร็วยังวะ เนี่ย อ๋อเร็วทุกอย่างทุกอย่างเร็วเร็วเฮ้ยต่อมาก็คือ enable fly mode นะก็คือเราต้องกด Ctrl F5 ก่อน แล้วก็ up ก็คือบินขึ้นหรือบินลงนะฮะ แล้วแต่ใช้ อันนี้ freeze enemy position ก็คือทำให้ศัตรูหยุดอยู่นิ่งนะฮะ หมายถึงหยุดอยู่กับที่เฉยๆแต่มันยังขยับตัวได้อยู่นะ แค่ไม่ให้มันเดินไปไหน อ่ะ เดี๋ยวลองใช้โหมดบินก่อน อ่ะ เปิดโหมดบินแล้วนะครับ เวลาเปิดโหมดบินสังเกตง่ายๆ เวลากระโดดมันจะค้างอย่างนี้เห็นไหม แต่แนะนำอย่าใช้เลย มันจะเวลาเรา นั่นไงไม่ทันไรตายแล้ว <laughs> อย่าพยายามอย่ากระโดดนะ มันจะตาย มันจะแบบติดตกตึกนะครับ มันจะตายอย่ากระโดด เห็นไหม พื้นที่ต่างระดับปุ๊บมันก็จะค้างละ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีนี้ครับ กด F6 เพื่อบิน แล้วค่อยเดินนะ ทีนี้ก็จะไม่ติดละ นี่ เวลาจะกดเลิกใช้ก็กด F5 อีกทีหนึ่งครับ Ctrl F5 โอเค ขอเซฟเวลาคืนก่อนนะ Ctrl Ultimate แล้วก็เลข 3 โอเค กลับมาศูนย์ละ ก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับ ผมก็แนะนำเท่านี้แหละ ตามที่คนเขาถามมานะครับ ก็ถามอยู่2เกม ก็วิธีใช้ก็เหมือนกันนะครับ วิธีลงก็เหมือนกัน เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ของเกม The Witcher ก็ใช้ได้นะครับ จริงๆเขาขอเกม The Witcher มาก่อน แต่ว่าเขาไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้อะแล้วเกมมัน โอ้โห คนเล่นก็เยอะ mod แม่งก็บาน จะไปหาจากไหน ไม่มีกดลิงก์มาให้ ก็เลยมาแนะนำ Wemod ก่อน แล้วอีกอย่าง Wemod มันก็ใช้กับ The Witcher ได้นะ ก็ถือว่าทำเสร็จทั้ง3หัวข้อได้ปะ <laughs> ไม่รู้ ก็ถ้ายังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีการติดต่ออะไรมาก็คิดว่าต่อไปน่าจะเป็น mod ของ Vergil นะครับ เป็นอัปเดตเวอร์ชันที่2 แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอะไรอีกก็รอรับชมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ <laughs> อ่ะ แค่นี้แหละครับ โอเค ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อีกเช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากให้ลงอะไร อยากให้สอนอะไรก็เดี๋ยวผมต้องตั้งกฎแล้วแหละ โอเค เอางี้ดีกว่า มานี่ มาที่ Discord นะครับ กดเข้ามาที่ Discord นะครับ มันจะมีหมวดคำขออยู่ เห็นไหมหมวดคำขอเนี่ย ชื่อเกม แล้วก็ลิงก์เกมนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ติ๊กหมวดคำขอมาก็ได้ หรือจะไม่ติ๊กก็ตามใจฮะ แค่นี้เองครับ เนี่ยที่คนนี้ทำไว้เนี่ย คนนี้ก็จะเป็นคนต่อไปเหมือนกันที่จะทำนะฮะ หลังจากเวอร์จิลเสร็จก็จะทำของคนนี้ต่อเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถูกต้องฮะ เขียนอะไรมาก็ได้ ทิ้งลิงก์ไปผมเข้าใจแน่นอน หรือจะส่งลิงก์มาดื้อๆเลยก็ได้ ผมคลิกเข้าไปก็จะรู้ทันทีอยู่แล้วว่ามันเกมอะไร เนาะ ยิ่งผมมีเกมอยู่ก็จัดให้นะ นี่คือหมวดคำขอนะ นี่หมวดคำถาม เผื่อใครอยากถามอะไรนะครับ นี่คือหมวดคำถามนะ ใครอยากถามอะไรก็มาถามนะ สร้างโพสต์ได้เลยตามสบาย เดี๋ยวผมว่างก็มาตอบนะฮะ อันนี้แชทก็ไม่เป็นไรฮะ ถามในไหนก็ได้ จะเป็นในหมวดคำถามหรือจะเป็นในแชทคุยกันทั่วไปก็ได้ นี่เป็นเพิ่งสร้างขึ้นมาไว้คุยเล่น อันนี้ผมปิดการแชทไปตรงนี้ละ อันนี้ไว้เป็นประกาศแจ้งเตือนเฉยๆว่าทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บางทีเขาชอบมาถามกันในนี้ไง โอเค ไม่มีอะไรละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สิ่งที่จะบอกก็ บอกหมดละ
Entertainment.